สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับโจ๊ก RaceChip กันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit ผมมาทำอะไร มายกยางเหรอ เปล่า ไม่ใช่ วันนี้นะครับเป็นงานแข่งรถ Endurance สิบสอง ชั่วโมง ผมก็ได้ทำการแข่งรถในรายการนี้ด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากิจกรรมของผมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือผมเป็นนักแข่งรถนะฮะผมแข่งรถมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ก็เคยแข่งในรายการ อาร์ เอ เอ ที Endurance นะครับประจำปีนะฮะเมื่อปีก่อนนะก็ก็เคยได้ถ้วยอะไรกับเขาบ้างนะฮะส่วนปีนี้ขยับขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปีนี้จริงๆแล้วเขาทางผู้จัดเนี่ยเขาอยากจะจัดเป็นรายการ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับเป็นยาวนานที่สุดเลยของประเทศไทยนะครับอยากจะสร้างประวัติศาสตร์กันแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยลดเหลือ สิบสอง ชั่วโมงนะโอเคไม่เป็นไรจะ ยี่สิบห้า ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็แข่งทีนี้ผมจะใช้รถอะไรผลงานในสนามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันแต่ที่สำคัญเรามีพริตตี้ให้ดูด้วยวันนี้รถสวยๆก็ต้องคู่กับผู้หญิงสวยๆถูกไหมครับฉะนั้นแล้วจะเป็นยังไงวันนี้ไปชมกันก็ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของพิธีการนะที่จะเปิดการแข่งขันนะครับทางผู้จัดเนี่ยจะให้นำรถแข่งออกมาจอดที่หน้าพิทนะครับให้ทำการถ่ายรูปกันในในส่วนของนักแข่งทีมงานนะฮะแล้วก็หรือว่าพริตตี้สาวๆก่อนที่จะนำรถออกไปที่สนามนะครับไปที่ประจำ grid start นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการถ่ายรูปรวมกันอีกทีนึงนะฮะก็เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศกันต่อแล้วกันครับ สาวๆครับผมดูนะครับพริตตี้พริตตี้ ของทีมเราไม่มีเราก็ดูของทีมอื่นเอานะฮะอ่ะของฟรีมีในโลกครับผม ตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับพี่เกิ้ลนะครับเป็นนักขับอีกคันอีกคนนึงนะของคันโลตัสด้วยกันแล้วก็พี่เก๋ล้างละมุนนะครับล้างไม่สะอาดล้างฟรีพิสูจน์ได้ว่าสะอาดไม่สะอาดเนี่ยพี่เก๋จะเลียรถให้ดูเลยใช่ไหมพี่ <laughs> เขาไม่โบกมือให้เราเราโบกมือให้เขาก็ได้ เอาเทสซาคันนี้ก็ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นตัวเต็งเลยเพราะว่า เมื่อประมาณสองปีที่แล้วแรงมากคันนี้น่าจะเคยเกือบจะได้ที่หนึ่งนะผมจำไม่ผิดนะฮะ บี อาร์ แซด ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แข่งกันมาตั้งหลายรายการแล้วนะครับในหลายรอบแล้วในรายการเดียวกันนี้ ก็โตเต็งอีกคันหนึ่งเหมือนกัน อ้าวคุณนัน
อ๋อ นี่ช่องยูทูบเบอร์ครับโอ้โห
อ่าแน่นอนครับผมอันนี้นันซ่าครับทำอะไรนะครับอาชีพ
เป็น instructor ครับ แล้วก็ขายน้ำยาที่บ้าน
เอ่อ เอ่อนึกว่าเป็นนายแบบ
โอ้โห
ฉายาเขานักแข่งสายแฟชั่น นันขับคันไหนครับวันนี้
อันนี้ครับคันยาริสครับ
โอ้อยู่รุ่นเดียวกันด้วยนะ
รุ่นเดียวนะครับ ค่อยๆไปฮะค่อยๆไป
เราเดี๋ยวเราจอดรถคุยกันอะไรไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวจบแล้วบ๊ายบายไปก่อนเลยอะไรเงี้ย
อ้าวไม่ได้นะเออเออโบกมือบ๊ายบายนะเออรอกูด้วยผูกกูด้วย
เออ เออ
ไปเจอกันครับนัน
แล้ว
ครับสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้นะครับก็จากที่เห็นก็ผ่านไปเกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับสอง สองชั่วโมงห้าสิบนาทีก็ต่อไปจะเป็นผมลงไปขับนะครับเป็นคนที่สี่ก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ขับเคี่ยวกันตั้งแต่แรกต้องบอกว่ามันมากมีทั้งชนกัน มีทั้งหลุดออกไปเองเพราะว่าทุกคนก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเกมนี้มันคือแข่ง Endurance สิบสองชั่วโมงเหลืออีกแปดชั่วโมงนะครับรักษารถให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุดครับเดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเย้ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน Super Endurance สิบสอง ชั่วโมงในปีนี้ สองพันยี่สิบ นี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ชนะนะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็คิดว่าผมก็ชนะตัวเองที่สามารถขับได้นะครับสามชั่วโมง รับผิดชอบในส่วนของตัวเองที่ต้องทำแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็รถกลับมาในสภาพดีนะฮะแต่ก็สุดท้ายแล้วก็มันมีเหตุอย่างอื่นหลายอย่างที่ทำให้เรา ผิดพลาดนะฮะก็คราวหน้าจะเป็นการแข่งขันรายการอะไรนะครับจะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนกันอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโจ๊ก RaceChip ครับ ขอบคุณครับ
Rookie Racing Team นะครับ ก็อวยพรกันแล้วก็แต่งนี่แหละครับ